สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เชียร์เปิดหน้าต่างโรงอาหารอย่างแรงจนเกิดเสียงดังปังแล้วทำตัวเป็นกระต่ายเผ่นหนีออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เธอตั้งใจจะหลบหน้าจนกว่าความร้อนแรงจะซาลง รู้สึกเหมือนเป็นการปักธงแบบแปลกๆสุดท้ายแล้วจะหนีพ้นหรือไม่เอ๊ะ เชียร์จะไปไหนคะ รอก่อนค่ะ อันเทน่าไล่ตามเชียร์โดยกระโจนออกไปทางหน้าต่าง เปรียบดังหญิงสาวที่ไล่บี้ตามแฟนซึ่งทิ้งตัวเองไป เธอแสดงความสามารถทางกายภาพที่สูงผิดปกติ ขณะวิ่งไล่ตามด้วยความเร็วเกินคาด เชียร์หันมามองข้างหลังและส่งเสียง เอ๊ะ หลังจากเห็นท่าทางแบบนั้นของอันเทน่า ก่อนจะเสริมความสามารถของร่างกายให้เต็มที่ แล้วเริ่มวิ่งอย่างฉับไวจนเกิดเสียงดัง ภายในเมืองแฟร์เบอร์เกนเกิดฝุ่นคละคลุ้งลอยขึ้นมาจนน่าตกใจ การหนีที่จริงจังจนน่ากลัวของเชียร์และสภาพของอันเทน่าที่ไม่รู้เหตุใดถึงยิ้มแย้มเมื่อไล่ตามเชียร์ได้ทันนั้นทำให้เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากทุกหนทุกแห่ง ส่วนสมาชิกที่เหลืออยู่ในโรงอาหารต่างก็ใจลอยด้วยอารมณ์เหมือนไม่เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ยกเว้นคนกลุ่มหนึ่งอย่างฮาจิเมะอุตส่าห์เป็นโอกาสดีแท้ๆทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ยูเอะพึมพำขณะทำสีหน้าพูดอะไรไม่ออก ส่วนฮาจิเมะก็ยิ้มเจือนๆและยักไหล่สาวน้อยคนหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้าช้าๆหลังจากได้สติกลับมาด้วยบทสนทนานั้นฮาจิเมะคุงเมื่อกี้หมายความว่ายังไงกันนะยังไงกันนะเกิดพายุหิมะคุณอสูรเตรียมพร้อมโอนเอ็นไปมาคนที่โยกตัวแบบน่าขนลุกขณะย่างก้าวเข้ามาราวกับเป็นวิญญาณนั้นคือคาโอริไม่รู้ทำไมถึงมีเงามืดครึ้มซึ่งเป็นไปไม่ได้ในแง่ของตำแหน่งกับแหล่งกำเนิดแสงสว่างปรากฏขึ้นมาบนหน้ามีเฉพาะดวงตาเท่านั้นที่มืดสลัวเมื่อรวมกับความงามโสภาอันเย็นเยียบของนอยแล้วก็ช่างมีอานุภาพเหลือเกินจะเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็ย่อมได้ดูเหมือนเธอจะมีความในใจกับการที่ฮาจิเมะแสดงความรักต่อเชียร์อย่างชัดเจนพอจะรู้สึกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เล็กน้อยแล้วแต่เชียร์ก็กลายเป็นคนพิเศษแล้วหรอเมื่อไหร่ทำไมเกิดอะไรขึ้นหรอฮาจิเมะเกาแก้มแกกๆและเผยรอยยิ้มจืดเจือนเมื่อคาโอริไล่ต้อนถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่แววตากลับไม่ยิ้มแม้แต่น้อยจากนั้นเขาก็เริ่มเล่าขณะค้นหาคำพูดเพื่อเผชิญหน้ากับทีโอด้วยโดยไม่ใช่แค่คาโอริเท่านั้นฮาจิเมะสัมผัสได้ว่าทั้งสองคนกำลังตั้งใจเผชิญหน้าอย่างดีเพราะทั้งคาโอริกับทีโอต่างก็ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆพูดยังไงดีนะฉันตระหนักได้ในช่วงก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะว่าทั้งที่ยังไงก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกับยูเอะแต่กลับมีความรู้สึกอยากครอบครองเชียร์ไว้คนเดียวแล้วเพราะการให้คำปรึกษาของยูเอะก็ทำให้ตัดสินใจว่าจะแสดงออกกับเชียร์อย่างเหมาะสมต่อไปไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นพิเศษหรอกนะนั่นแปลว่ามีความรู้สึกรักเชียร์งั้นหรอนั่นพูดตามตรงว่าไม่ค่อยจะเข้าใจรู้สึกเหมือนไม่ใช่แต่ก็คิดว่าเป็นความรักความจริงหากถามว่าความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเชียร์เป็นความรักหรือไม่ฮาจิเมะก็อดที่จะเอียงหัวลังเลใจไม่ได้เพราะเขาไม่รู้สึกกับเชียร์เหมือนที่รู้สึกกับยูเอไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใจเต้นเวลาเผลอๆหรืออารมณ์รุนแรงจนเกิดความเป็นเหตุเป็นผลหายไป และปล่อยตัวไปกับความปรารถนาแต่กลับเป็นความรู้สึกสงบและนุ่มนวลต่างกับความรู้สึกอันท่วมท้นและร้อนแรงที่มีต่อยูเอะถ้าให้พูดออกมาก็คงจะเป็นความรักจริงๆเขามีความรู้สึกร้อนแรงดั่งดวงอาทิตย์กับยูเอะผู้มีกิริยาวาจานิ่งอยู่เสมอและมีความรู้สึกสงบอ่อนนุ่มดั่งดวงจันทรากับเชียร์ผู้บริสุทธิ์ไร้เดียงสาอยู่เสมอช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งแต่กลับไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีความรู้สึกซึ่งมากกว่าแค่ความรักฮาจิเมะไม่มีชื่อเรียกความรู้สึกอันอบอุ่นมากนั้นด้วยเหตุนั้นเลยอธิบายได้ลำบากเขารู้ตัวดีว่าเอาแต่ใจตนเองและไม่จริงใจสุดๆเมื่อคิดตามปกติแต่ถึงกระนั้นมาป่านนี้แล้วก็ยากอย่างมากจริงๆที่จะยอมให้เชียร์ไปหาผู้ชายคนอื่นโรงอาหารเงียบสงัดด้วยคนละความหมายกับเมื่อครู่นี้หลังจากได้ฟังความรู้สึกในใจอันซื่อตรงของฮาจิเมะคนส่วนใหญ่ทำหน้าเหมือนยัดขนมหวานๆอะไรบางอย่างจนแก้มตุยยูเอะกับทีโอทำสีหน้าดูอ่อนโยนชิซุคุทำสีหน้าซับซ้อนอธิบายยากส่วนคาโอริผู้ได้ต้อนคำถามนั้นงั้นหรอ เข้าใจแล้ว พยักหน้าแบบนิ่งๆ แล้วไม่รู้ทำไมถึงเผยรอยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอิจฉา วินาทีนี้เธอก็มีความรู้สึกซับซ้อนแน่นอน แต่เชียร์เป็นเพื่อนคนสำคัญที่สามารถฝากชีวิตได้สำหรับคาโอริ ความปรารถนาที่เดิมพันด้วยร่างกายและชีวิตของเพื่อนคนนั้นสมหวังแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่านิสัยของตัวคาโอริกับคุณงามความดีของเชียร์เป็นสิ่งที่ทำให้คาโอริยิ้มออกมาเองโดยธรรมชาติ เอาแต่คิดโน่นนี่ไม่ได้สินะ คาโอริพูดกับตัวเองอยู่ในใจขณะมีความรู้สึกพิลึกขึ้นมาหลังจากเห็นฮาจิเมะกำลังทำตาโตกับตัวเธอที่เผยรอยยิ้มออกมาคาโอริเรียนรู้มาจากซากโบราณสถานก้นทะเลเมลจินแล้วว่าจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นถ้ามัวแต่ท้อแท้ใจหรืออิจฉาริษยาเธอเข้าใจความรู้สึกอันไม่สั่นคลอนที่ฮาจิเมะมีต่อยูเอะอยู่แล้วเธอมีความกังวลว่าถึงแม้เขาจะคิดว่าเธอสำคัญแต่ก็อาจจะเข้าใกล้หัวใจของฮาจิเมะไปไม่ได้มากกว่านี้ทว่าเชียร์กลับพิสูจน์ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นถ้างั้นตัวเธอเองก็ยังเข้าใกล้ได้อีกฮาจิเมะคุงอะไรคาโอริหัวเราะและยิ้มอย่างไม่หวั่นเกรงก่อนจะเอ่ยปากออกมาเตรียมใจไว้เลยนะความรู้สึกของเธอสื่อไปถึงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสีหน้าของฮาจิเมะเลยดูอึดอัดใจมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆเลยรอบตัวฉันมีแต่คนที่น่าเสียดายทั้งนั้นเลยคาโอริยิ้มอย่างอ่อนโยนกับคำตอบของฮาจิเมะในขณะเดียวกันมีความรู้สึกคะนึงหาจนบีบคั้นหัวใจระเบิดออกมาสีหน้าลำบากใจของฮาจิเมะที่อยู่ตรงหน้ายังไงก็เป็นสีหน้านั้นที่เห็นตอนอยู่ณสวนในมหาวงกตไม่ผิดแน่พอคิดเช่นนั้นแล้วความดีใจยิ่งระเบิดออกมาแล้วในวินาทีนั้นเองก็เกิดเสียงดังแปะและมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ขมับของคาโอริสิ่งที่ร่วงปื้อลงมาจากขมับทางแก้มคือขนมปังชุบน้ำซุปคาโอริค่อยๆหันไปมองขณะสีหน้ายังคงยิ้มแย้มเธอเห็นภาพของท่านยูเอะกำลังบรรจุกระสุนนัดต่อไปโดยใช้มือฉีกขนมปังของมื้ออาหารกลางวันและจุ่มน้ำซุปอยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่าผู้ร้ายที่โจมตีครั้งหนึ่งเมื่อครู่นี้จะเป็นยูเอะเธอโจมตีด้วยการใช้นิ้วดีดขนมปังเปียกชุ่มยูเอะแสดงท่าทางหัวเราะทางจมูกเฮ้อใส่คาโอริมันเป็นการยั่วยุว่าคิดว่าอย่างคาโอริน่ะจะทำได้หรอซึ่งชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดอย่ายูเอะ ตั้งใจจะทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะภาพหลอนของพายุหิมะปรากฏขึ้นมาอีกรอบคุณอสูรมาถึงตรงนั้นแล้วโยเอะตอบโดยไม่ใส่ใจเป็นพิเศษเชียร์ได้แต่คาโอริเธอไม่ได้ม้วนหางแล้วกลับไปซะแล้วกระสุนนัดที่2ที่ถูกยิงออกมาตรงเข้าระหว่างคิ้วของคาโอริอย่างสวยงามจนเกิดเสียงดังแปะทักษะของโยเอะช่างยอดเยี่ยมคาโอริร้องเหมือนสัตว์ก่อนจะกระโจนเข้าใส่โยเอะทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดและพูดว่าเฮ้อจะเอาหรือไงยายบ้านี่ยายบ้าโยเอะเดี๋ยวจะจัดให้ทั้งสองคนเพลิดเพลินกับการปลุกปล้ำต่อสู้ขณะร้องคำรามแต่ตรงนี้เป็นโรงอาหารเป็นสถานที่ซึ่งไม่เหมาะกับการทะเลาะต่อสู้ดุเดือดสงสัยคงจะเห็นว่าพวกพนักงานเสิร์ฟอาหารกลางวันกำลังตื่นตระหนกโยเอะกับคาโอริจึงกลิ้งขุกๆขณะลอยขึ้นอย่างนุ่มนวลพร้อมกันทั้งสองคนแล้วก็กลิ้งขุกๆต่อกลางอากาศพลางกับกลิ้งออกไปทางหน้าต่างที่เชียร์ออกไปช่างเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเหลือเกินสุดท้ายแล้วจะเรียกว่าพวกเธอสนิทกันดีหรือไม่อย่างน้อยคนที่โยเอะหาเรื่องทะเลาะด้วยก็มีแค่คาโอริส่วนคนที่คาโอริต่อสู้ด้วยอย่างสนุกสนานก็มีแค่โยเอะและนี่จัดว่าเป็นเหตุการณ์ธรรมดาสำหรับทั้งสองคนแล้วท่านสามีเอ๋ยดูเหมือนจะตกหลุมรักเชียร์ในท้ายที่สุดว่าอย่างไรถ้าอาศัยโอกาสนี้มารับความรักอันสูงส่งยิ่งกว่าภูเขาแห่งเทพเจ้าและลึกยิ่งกว่าซากโบราณสถานก้นทะเลของข้าเสียตรงนี้ทีโอจงใจดันหน้าอกเข้าหากันเพื่อเน้นภูเขาอันชั่วร้ายสองลูกนั้นขณะขยิบตาจนดูเหมือนจะมีเสียงวิ่งดังออกมาล้นทะลักไปด้วยความยั่วยวนใจเหลือเกินจริงๆจนกลุ่มผู้ชายทุกคนในโรงอาหารต้องก้มตัวไปข้างหน้าทว่าหากพูดถึงฮาจิเมะที่ถูกปล่อยความเซ็กซี่ใส่แบบนั้นในขณะนี้แล้วก็คาโอริยังไม่เท่าไหร่เธอนี่ไม่มีวัน หือช่างเป็นคำพูดที่รุนแรงเหลือเกินไอ้ท่านสามีอันเป็นที่รักนี่โจมตีโดนจุดของข้าจังๆเลยทนไม่ไหวแล้วคำพูดของฮาจิเมะทำให้มังกรไม่ได้เรื่องตัวสั่นสะดุ้งกอดตัวเองระหว่างบิดต้นขาไปมาแล้วเริ่มปล่อยความยั่วยวนจนเทียบกับเมื่อครู่ไม่ได้ออกมาหรือควรพูดบอกว่าปล่อยความรู้สึกกระตุ้นอารมณ์ออกมาแบบไม่เลือกหน้ามากกว่าทว่ากลุ่มผู้ชายที่เอนตัวมาข้างหน้าเมื่อครู่นี้กลับรู้สึกห่อเหี่ยวมากกว่าเมื่อได้เห็นสภาพนั้นคงเพราะสีหน้าของทีโอน่าขยะแขยงเหมือนปกติจนทุกคนรู้สึกหวาดผวาสุดๆในบรรดานั้นชิซุคุที่หยุดนิ่งดูเบื่อนั้นกำลังรู้สึกติดใจแปลกๆกับคำพูดซึ่งบ่งบอกว่าฮาจิเมะจัดให้คาโอริกับเชียร์อยู่ในประเภทเดียวกันได้อย่างดูเฉยชาถ้างั้นมีอีกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนหนึ่งอะไรกันเล่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องใครกันน่ะอีกคนหนึ่งไม่เข้าใจสักนิดเลยนะฉันไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นโชคดีที่ดูท่าเขาจะให้ความสำคัญกับคาโอริด้วยไม่รู้สึกอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่มีเด็ดขาดเลยล่ะชิซุคุแสดงสีหน้าหลากอารมณ์อยู่คนเดียวที่มุมของโรงอาหารแต่ละคนในโรงอาหารกำลังหวาดผวาสุดๆกับทีโอส่วนฮาจิเมะถอนหายใจมีเสียงกรีดร้องเกี้ยวกาดและเสียงดังสนั่นเหมือนอะไรบางอย่างพังทลายดังเข้ามาจากด้านนอกช่วงกลางวันของแฟร์เบอร์เกนห่างไกลจากความเงียบสงบแบบเดิมและมีสภาพยุ่งเหยิงวุ่นวายจริงๆเวลายามเย็นแสงอาทิตย์อัสดงสาดส่องผ่านต้นไม้และย้อมเมืองแฟร์เบอร์เกนให้กลายเป็นสีส้มแสนสวยงาม เจอเรื่องเลวร้ายมาค่ะถ้อยคำตัดพ้อโอดครวญแบบนั้นดังก้องอยู่ณลานกว้างซึ่งห่างออกมาจากใจกลางเมืองเล็กน้อยลานกว้างสำหรับพักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองซึ่งมีเซตโต๊ะจากตอไม้ขนาดใหญ่และน้ำพุซึ่งอาศัยประโยชน์จากน้ำผุดแต่ตอนนี้มีเงาคนอยู่แค่สองเงาฮาจิเมะกับเชียนั่นเองบรรดาชาวเมืองยุ่งอยู่กับการบูรณะการดูแลเพื่อนร่วมชาติที่ได้รับการปลดปล่อยการรวบรวมกองกำลังนักรบและอื่นๆจึงไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งสบายอารมณ์อยู่ในสถานพักผ่อนในขณะนี้โยเอะทีโอคาโอริและโคคิต่างก็ช่วยเหลือเผ่ามนุษย์ฝึกฝนตนเองหรือเตรียมตัวให้พร้อมออกเดินทางครั้งต่อไปแน่นอนเชียร์ห่อเหี่ยวเอาหน้าแนบลงกับโต๊ะในลานกว้างเงียบสงัดที่อยู่กัน2 ต่อ 2แบบนั้นคงไม่ต้องพูดถึงต้นเหตุมันคือการโจมตีร้องขอให้เป็นเพื่อนอย่างดุเดือดของอันเทน่านั่นเองเธอใช้สัญชาตญาณแบบสัตว์วิ่งไล่ตามเชียร์จนโดนอันเฟอริกเก็บไปทำให้พลังใจของเชียร์หายไปจนเกือบจะหมดอันเฟอริกเองก็สูญเสียพลังใจถึงขนาดร้องครวญครางอย่างประหลาดเมื่อได้เห็นสภาพของหลานสาวที่ตาสว่างแล้วฮาจิเมะนั่งเก้าอี้ด้านหน้าและกำลังขยันหมั่นเพียรกับการแปรธาตุเขามองหูกระต่ายซึ่งห้อยตกลงมาจนกั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่หูกระต่ายที่เหี่ยวห้อยกระตุกตอบสนองเธอยกหูกระต่ายหนึ่งข้างขึ้นมาแล้วทุบโต๊ะดังป้าบป้าบดังเป็นการคัดค้านโธ่อย่าหัวเราะสิคะฉันกลัวจริงๆเลยนะคะอย่าพูดแบบนั้นสิดีใจใช่ไหมล่ะที่ได้เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันใช้เป็นของเล่นด้วยกันให้เต็มที่ก็ได้ไม่ใช่หรือไงกบเกลื่อนไม่ทันแล้วค่ะเกือบพูดว่าให้ใช้เป็นของเล่นแล้วใช่ไหมล่ะคะนั่นมันห่างไกลจากความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเพื่อนนะคะเฮ้อเข้าใจความรู้สึกของคุณฮาจิเมะที่โดนคุณทีโอไล่ตามได้ดีเลยค่ะพูดยังไงดีฉันไม่ได้รู้สึกรังเกียจเรื่องที่ถูกชอบหรอกค่ะแต่รู้สึกเหนื่อยแบบแปลกๆค่ะหูกระต่ายห่อเหี่ยวห้อยตกลงมาอีกรอบแล้วเชียร์เองก็แห้งเหี่ยวมากขึ้นอีกขั้นสภาพไร้ชีวิตชีวาจนต้องควรเรียกว่าเชียร์ผู้แห้งเหี่ยวแม้ฮาจิเมะจะกั้นหัวเราะไม่อยู่อีกรอบแต่เขาก็พยักหน้าพูดว่าจริงด้วยนะเพื่อแสดงความรู้สึกร่วมกับเชียร์ฮาจิเมะเข้าใจว่าความชอบที่ทีโอมีต่อตัวเขาเองไม่ใช่สิ่งที่ต่อขยายมาจากแค่ความโรคจิตทีโอคือทีโอเธอมีความรู้สึกมั่นคงไม่แพ้เชียร์กับคาโอริด้วยเหตุนั้นความน่าเสียดายเหลือเกินในวิธีการแสดงความรู้สึกนั้นจึงทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าจนสื่อออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ฮาจิเมะเปลี่ยนรอยยิ้มของเขาให้นุ่มนวลก่อนจะยื่นมือออกไปช้าๆเขาลูบหูกระต่ายของเชียร์อย่างแผ่วเบาเพื่อปลอบโยนเชียร์ตัวสั่นสะดุ้งไปชั่วพริบตาหนึ่งจนเธอยิ่งมีสภาพเป็นเชียร์ผู้เหี่ยวแห้งก่อนจะใช้หูกระต่ายข้างหนึ่งลูบไล้มือของฮาจิเมะเพื่ออ้อนหูกระต่ายอันนุ่มฟูและวิเศษสองข้างที่ห่อหุ้มมือของฮาจิเมะเอาไว้ทำให้ฮาจิเมะฉีกยิ้มไปเองโดยธรรมชาติการลูบคลำของฮาจิเมะกับการใช้หูกระต่ายลูบไล้ของเชียร์ดำเนินต่อไประยะหนึ่งเงาที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆรังสรรค์สีสันที่ตัดกันอย่างสวยงามกับลานกว้างในป่าช่างเป็นเวลาที่เงียบสงบหวานหยดย้อยและละมุนละไมเป็นอย่างมากในที่สุดเชียร์ก็เอ่ยปากถามฮาจิเมะด้วยเสียงกระซิบทั้งที่ยังปิดบังใบหน้าด้วยผมของตนเองซึ่งเปล่งประกายระยิบระยับเพราะแสงแดดสีส้มที่สาดส่องมาตามระหว่างแมกไม้ คุณฮาจิเมะ เรื่องที่พูดเมื่อตอนกลางวัน คือน้ำเสียงดูเหนียมอายแต่เต็มไปด้วยความคาดหวังแบบไม่คิดจะซ่อนเร้นเรื่องที่ต้องการจะพูดแจ่มแจ้งเรื่องที่ต้องการจะยืนยันก็ชัดเจนฮาจิเมะลุกขึ้นมาจากเก้าอี้เขาเดินไปข้างเชียร์แบบเงียบๆก่อนจะนั่งลงอีกครั้งกลิ่นอายที่สัมผัสได้จากด้านข้างทำให้เชียร์ตัวสั่นสะดุ้งขณะที่ยังคงคว่ำหน้าอยู่ฮาจิเมะเอื้อมมือออกไปช้าๆแล้วโอบเชียร์ให้ลุกขึ้นมาอย่างแข็งแรงใบหน้าของเชียร์ฉาบฉายเป็นสีแดงจากอาทิตย์อัสดงที่ลุกโชติช่วงดวงตาร้อนรุ่มสั่นละลัวและเปล่งประกายไปด้วยแสงแห่งความคาดหวังแววตาที่มองกลับมาของฮาจิเมะสงบและนุ่มนวลแบบไม่เคยมีมาก่อนเชียร์ตามที่เธอพูดเลยอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนหรอกจริงตามนั้นเลยล่ะเอ๊ะคำพูดนั้นเป็นตอนที่เชียร์ต้องการให้ฮาจิเมะพาออกเดินทางไปด้วยคำพูดที่ตอบกลับมาหลังจากสารภาพรักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วโดนฮาจิเมะบอกออกมาชัดเจนว่าตอบสนองให้ไม่ได้มันเป็นเรื่องในอนาคตที่เชียร์ผู้มีอาชีพนักพยากรณ์บอกเอาไว้ทั้งยังเป็นคำพูดอันแน่วแน่ว่าจะทำให้ฮาจิเมะหันมามองเธอให้จงได้เชียร์มาถึงปานนี้แล้วฉันไม่คิดจะยืนยันความรู้สึกของเธออีกถึงขั้นนี้แล้วเขาจะไม่ถามว่ามีคนพิเศษอย่างโยเอะแล้วก็จะไม่เป็นอะไรหรอเป็นฉันจะดีจริงๆหรอหรืออะไรอีกเชียร์เองก็ไม่อยากถูกยืนยันเรื่องแบบนั้นป่านนี้เช่นกันฉันรักเชียร์ไม่อยากยกให้ใครทั้งนั้นช่างเป็นคำพูดเห็นแก่ตัวต่ำช้าที่สุดและเต็มไปด้วยความรู้สึกอยากครอบครองเอาไว้คนเดียวเหลือเกินทว่านั่นเป็นคำพูดที่เชียร์อยากฟังมากกว่าอะไรทั้งนั้นไม่คิดจะปล่อยให้หลุดมือไปฉะนั้นเตรียมใจไว้ซะเชียร์เป็นคนพิเศษของฉันค่ะฉันเป็นคนพิเศษของคุณฮาจิเมะค่ะคำพูดที่ได้รับมาในท้ายที่สุดของการเดินทางรอยยิ้มยินดีปรีดาสวยงามรอยยิ้มที่โสภาและน่าเอ็นดูกว่ารอยยิ้มแบบปกติหลายเท่าหากผู้ชายคนอื่นได้มาเห็นเชียร์ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใดหรือมีฐานะสูงต่ำเช่นใดก็คงจะโดนยิงทะลุกลางหัวใจของพวกเขาเป็นแน่เรื่องนั้นฮาจิเมะเองก็ไม่ต่างกันพอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็กอดเชียร์ไว้แน่นและจุมพิตไปเองโดยธรรมชาติเชียร์สั่นเทาและตอบสนองอย่างมีความสุขขณะปล่อยกายไปตามความปรารถนาของฮาจิเมะทั่วทั้งร่างกายเบาหวิวดังสายไหมและลมหายใจหวานๆก็เล็ดลอดออกมาร่างกายร้อนเผาจนแทบจะละลายไปอีกในไม่ช้านี้คุณฮาจิเมะเงาที่เคยซ้อนทับกันได้แยกออกจากกันเล็กน้อยเชียร์หลับตาด้วยความเขินอายเธอซ่อนความสดใสร่าเริงในเวลาปกติและปล่อยความรักออกมามากจนน่ากลัวแม้จะมีเสน่ห์ตรงกันข้ามกับความงามเย้ายวนของโยเอะแต่ก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายอดหลงใหลไม่ได้ริมฝีปากสีชมพูอ่อนเหมือนซากุระของเชียร์เปิดอ้าเล็กน้อยและลิ้นก็ตวัดไปมาเมื่อรวมกับการช้อนตาขึ้นแล้วก็ประจักษ์ได้ว่าต้องการจะพูดอะไรการอ้อนอันน่ารักของเชียร์ทำให้ฮาจิเมะหลีตาลงก่อนจะเอามือแนบแก้มของเธอและจุมพิตลงไปอีกรอบเพื่อตอบสนองต่อสิ่งนั้นยังคิดจะทำอีกนะสองคนนั้นค่ะข้างนอกแบบนี้ดะเดี๋ยวสิโซซุเสียงดังเกินไปแล้ว ชิซุคุจังก็พูดเสียงดังเหมือนกันนะเดี๋ยวฮาจิเมะคุงก็จับได้หรอกหนวกหูกันทุกคนอย่ารบกวนเชียร์สิเสียงพูดคุยอันคุ้นหูเป็นอย่างมากหูกระต่ายตั้งตรงแนวเชียร์ตะลีตะลานเอาตัวออกห่างและหันไปมองทางต้นเสียงด้วยใบหน้าที่แดงแป๊ดจากนั้นพวกเธอก็วิตกหวั่นไหวเพราะโดนเชียร์จับได้ใครสักคนเสียสมดุลจนกรีดร้องออกมาว่าเดี๋ยวยายบ้าอย่าดันสิทันใดนั้นเองก็มีผู้คนหลั่งไหลออกมาจากมุมหนึ่งของแปลงดอกไม้ที่ห้อมล้อมลานกว้างคนที่ซ้อนทับกันต่อลงมา5คนคือโคคิเรียวทาโร่ซูซุชิซุคุและคาโอริโยเอะที่ถอนหายใจและทีโอที่เผยรอยยิ้มโดยสนุกสนานปรากฏตัวออกมาจากด้านหลังของพวกเขา พวกเขาเยี่ยมชมเรื่องรักใคร่ๆของเชียร์อย่างเต็มตามาจากที่กำบังพวกชิซุคุอย่างโซโซที่ดูท่าจะสนใจมากที่สุดก็ทำหน้าแดงพลางกับเบือนสายตาหนีและลุกขึ้นมาแบบลุกลี้ลุกลนทะทุกคนมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะใบหน้าของเชียร์แดงจนเหมือนเป็นเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดแล้วเธอก็เอ่ยปากถามด้วยความตื่นตระหนกอย่างชัดเจนฮาจิเมะตอบแทนพวกชิซุคุที่กอกตาไปมาตั้งแต่ตอนที่ฉันเริ่มเล่นหูกระต่ายของเชียร์น่ะตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่หรือไงคะโดนเห็นหมดเลยทำไมถึงไม่บอกล่ะคะเชียร์ทุบฮาจิเมะตุบๆพอรู้สึกอับอายแถมน้ำตายังเอ่อขึ้นมาด้วยคนละความหมายกับเมื่อครู่นี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังสักหน่อยนี่แถมยังเป็นจังหวะที่ดีก็เลยไม่อยากให้หลุดมือไปด้วยละเรื่องนั้นก็อาจจะใช่ค่ะเชียร์รู้สึกท้อแท้ใจกับท่าทางทำเหมือนทองไม่รู้ร้อนของฮาจิเมะแล้วทำให้หูกระต่ายกระดิกอย่างหนักเพราะความดีใจและความขวยเขินทีโอยิ้มอย่างมีเลศในขณะเดินเข้าใกล้เชียร์ซึ่งมีท่าทางเช่นนั้นแล้วใช้สีหน้าเรียกร้องให้บอกความรู้สึกแล้วเป็นอย่างไรรสจูบอันร้อนแรงจากท่านสามีเป็นอย่างไรบ้างนี่ลองบอกข้าหน่อยสิลองเล่าประสบการณ์ที่ทั้งดีใจและน่าอับอายของเชียร์จังที่หายตัวไปคนเดียวดูสิว่ายังไงล่ะทีโอเอาแขนอ้อมไหล่เชียร์และใช้นิ้วจิ้มแก้มทันใดนั้นเองเธอก็ล้มคว่ำไปกับพื้นเพราะแรงกระแทกที่เข้ามาโจมตีหลังศีรษะแบบกระทันหันดุจดังกบที่โดนทับบี้แบนควบคุมตัวเองหน่อยยายมังกรไม่ได้เรื่องเธอใช้นิ้วที่กระตุกงักๆเหลือข้อความก่อนตายไว้บนพื้นว่าคนร้ายคือยูเอะแม้จะโดนกระสุนน้ำแข็งยิงเข้าไปที่หลังศีรษะแต่เธอก็ยังดูสบายกว่าที่คิดเชียร์ส่งเสียงพูดกับยูเอะซึ่งมองทีโอด้วยแววตาเย็นชาขณะยังทำนิ้วเป็นท่ายิงปืนคุณยูเอะเชียร์ยูเอะคลายท่าโจมตีก่อนจะจดจ้องไปทางเชียร์จากนั้นก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนและอ้าแขนออกสองข้างมานี่สิเอ๊ะคุณยูเอเชียร์โผล่เข้าสู่อ้อมอกของยูเอเธอกอดยูเออย่างแนบแน่นในท่านั่งชันเข่ายูเอกอดเพื่อนรักขณะใช้แววตาเต็มไปด้วยความรักและความเมตตาและลูบหัวอย่างอ่อนโยนสมกับเป็นพี่สาวคุณยูเอในที่สุดฉันก็ พยายามได้ดีมากชอบคุณยูเอะที่สุดเลยค่ะจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยค่ะเสียงร้องไห้ด้วยความปิติยินดีและความซาบซึ้งใจของเชียร์ดังก้องไปทั่วและก็ขอจบตอนที่97เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ